เออ เออ
เย่ขนมมาแล้ว
อืม ขยันเชียวนะตะวันพักกินขนมก่อนไหมลูก
คุณปู่คะคำว่าอาณานิคมแปลว่าอะไรเหรอคะตะวันเห็นคำนี้ในหนังสือเต็มไปหมดเลยค่ะ
อ๋ออาณานิคมก็คือดินแดนที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองจากรัฐอื่นๆไม่มีอำนาจการปกครองเป็นของตัวเองยังไงล่ะ แต่เมืองไทยน่ะไม่เคยตกเป็นเมืองอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตกเลยนะ
เมฆจำได้ ปู่เคยบอกอยู่หลายครั้งว่าเมืองไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่ง
ใช่แล้วเมฆจำเรื่องที่ปู่เล่าได้ด้วยนะเนี่ยเรา
แล้วเรารอดจากการเป็นอาณานิคมของฝรั่งมาได้ยังไงเหรอคะคุณปู่
ที่สยามไม่ถูกรุกรานจากชาติมหาอำนาจก็เพราะสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีสายพระเนตรกว้างไกล มีพระสหายเป็นชาวต่างชาติและทรงสามารถอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีทรงมีชั้นเชิงทางการทูตอันเอกอุจนสามารถนำสยามพ้นภัยตะวันตกได้อย่างแยบยลแล้วไม่เสียเลือดเสียเนื้อเลยนะ
แล้วการพูดภาษาอังกฤษเก่งๆช่วยให้เราไม่ถูกรุกรานได้ยังไงเหรอครับเมฆยังไม่เห็นจะเข้าใจอ่ะ
ก็เดิมทีอังกฤษมีแผนจะใช้นโยบายแบบใช้กำลังข่มขู่ต่างชาติได้รู้ว่าในหลวงรัชกาลที่สี่เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ท่าทีของอังกฤษจึงเปลี่ยนไปและเลือกใช้วิธีการทางการทูตแทนอังกฤษจึงส่งเซอร์จอห์นบาวริงเข้ามาขอทำสัญญาซึ่งต่อมารู้จักกันในชื่อสนธิสัญญาบาวริง
สงสัยเราต้องไปแล้วล่ะเมฆ
นั่นสิไปกันเร็วแก่นแก้ว อะ
พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย สมัยรัชกาลที่ 4
นั่นไงนั่นไงเมฆสงสัยคนนั้นต้องเป็นเซอร์จอห์นบาวริงจากอังกฤษแน่ๆเลย
เขามีกล่องอะไรมาถวายด้วยหรือสนธิสัญญาเบลริงจะอยู่ในนั้น
การค้าจะทำให้สยามรุ่งเรือง ประเทศของข้าพระพุทธเจ้าก็รุ่งเรืองได้ด้วยการค้า
เรายินดีจะเปิดการค้ากับท่านให้เป็นเสรีเช่นนานาประเทศ
ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทาน ให้สยามลงนามในสนธิสัญญา เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีสืบไป
เมื่อการทุกอย่างเสร็จสิ้น เราหวังว่าการเจริญสัมพันธไมตรีครั้งนี้ จะทำให้เราเป็นมิตรไมตรีต่อกัน
พรุ่งนี้จะตีตราหนังสือสัญญา เรือรบแห่งสหราชอาณาจักรจะถอนสมอออกจากปากอ่าวสยาม
ด้วยพระบารมีแท้ๆที่โปรดเจรจากับพวกอังกฤษและลงพระนามในสนธิสัญญาไม่อย่างนั้นล่ะเกิดสงครามแน่
ถ้าเป็นเยี่ยงนั้น เห็นทีจะเดือดร้อนทั้งสยาม
เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านแท้ๆสยามเราจึงไม่ต้องตกเป็นประเทศอาณานิคมของชาติตะวันตก
หนำซ้ำยังไม่เสียเลือดเสียเนื้อแต่อย่างใดเลย พวกเราชาวสยามอยู่รอดปลอดภัยด้วยพระบารมีแท้ๆ
ได้ยินว่าหลังจากนี้จะส่งคณะราชทูตไปเจรจาค้าขายกับอังกฤษและฝรั่งเศสด้วยอีกไม่นานสยามคงได้เป็นชาติมหาอำนาจทัดเทียมกับพวกฝรั่งมังค่าไม่มีใครกล้ามารังแกหรือรุกรานอีกแล้วล่ะ
อืมอืม
ไม่เข้าใจแล้วครับคุณปู่ว่าสนธิสัญญาเบลริงสำคัญยังไง
อืม
ถ้าเกิดตอนนั้นมีสงครามขึ้น ไม่รู้ประเทศไทยตอนนี้จะเป็นยังไงนะครับ
ใช่แล้วพระบรมราชวินิจฉัยในครั้งนั้นนับว่ามีความสำคัญยิ่ง สนธิสัญญาบาวริงเนี่ยนอกจากช่วยปกป้องประเทศเราไม่ให้ตกเป็นอาณานิคมโดยไม่เสียเลือดเสียเนื้อแล้ว ทำให้เรายังรักษาเอกราชของสยามไว้ ยิ่งทำให้การผลิตข้าวในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเฟื่องฟูขึ้นจนสยามกลายเป็นผู้ส่งออกข้าวรายสำคัญในตลาดโลก และเรายังส่งคณะทูตไปยังอังกฤษและฝรั่งเศสด้วยนะ
ไว้คุณปู่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ให้ตะวันฟังอีกเยอะๆเลยนะคะ
อืม
ตะวันชอบฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์จากคุณปู่ที่สุดเลยค่ะ
ได้สิจ๊ะอืม
ประเทศไทยรักษาเอกราชไม่ถูกรุกรานจากชาติมหาอำนาจ เพราะมีพระมหากษัตริย์ที่เก่งกาจคอยปกป้องประเทศ อย่างในหลวงรัชกาลที่ 4 ทรงใช้พระปรีชาในด้านการทูต ช่วยให้ประเทศไทยรอดจากการตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกได้ เราคนไทยจึงได้อยู่อย่างสงบสุขมาจนถึงทุกวันนี้
เด็กๆรู้ไหมว่าในหลวงพระองค์ใดที่พูดและเขียนภาษาอังกฤษได้เป็นพระองค์แรกในเอเชีย
พระองค์เสด็จมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
ที่นี่คือโรงพิมพ์ของหมอบรัดเลย์ พระองค์เสด็จมาสนทนาภาษาอังกฤษ เรื่องราวความก้าวหน้า ทางวิชาความรู้กับคุณหมอ และแหม่มซาร่าภริยาของหมอที่บ้านหลังนี้อยู่บ่อยครั้ง
อ๋อ